นั่นคือไผเพราะว่ามันมีน่าจะมีแต่เดียวที่แบบนี้ แม่นแท้
สวัสดีค่ะ
ถ้ากันเอามามัน
สวัสดีคุณ FC ช่องลุงเพชรชาแนลนะคะ วันนี้ป้าออนพาคุณ FC ช่องลุงเพชรชาแนลนะคะบุกครัวกลางลุงพลป้าแตนนะคะ
ไปซอกดูใบมะกรูดก่อน น้องเขาป้าแตนมา
เจ้าสิเฮ็ดหยัง เจ้าสิหุงข้าวบ่หรือจั่งใด
เก็บไว้แล้วเนาะ
อ๋อ
แต่มันหลุดมันก็มาใส่ผักใส่หยังเดี๋ยวว่าคือ
อ๋อ
ต้องหนูใส่ต้นหอมด้วยนะ
แม่นบ่ คือของข่อยนะเดี๋ยวข่อยเบิ่งก่อน
เออ
เดี๋ยวเรามากินเด้อเห็นแล้วเด้อนี่
มันเป็นกะละมังนี่
หาใบมะกรูด ต้นหอมพวกพี่ใส่ไหมบ้านหนูก็ใส่นะ
บ่แม่นมันคือซื่อๆบ่ป้าแตน
แล้วพี่ดูหน้า
ใส่ใบมะกรูดกับต้นหอม
บ่แม่นมันคือหม้อ
พี่ดูหน้า
ใส่ใส่
หุงข้าวซื่อๆบ่
ใส่อยู่แต่พี่อันนี่ล้างไว้ ไม่มีใบมะกรูดเลย
ไม่มีก็ไม่ต้องใส่หรอก
เอาเท่าที่มี
ใช่ เอาเท่าที่มี
มีอะไรก็กินอันนั้น
เท่าที่เห็น
อันนี้คือแล้วแล้วแม่นบ่นี่
ค่ะที่เฮ็ดอันกะทิอันนี้
อ๋อ อันนี้แบ่งไว้เฮ็ดน้ำกะทิแม่นบ่
จ้ะ
อ๋อ หวานบ่บักโม่ บักโม่หวานอยู่บ่ ป๊าดผักชีแหม แกงหยังมื้อนี่ผักชี ออกมาจากตู้
เดือดก็เอาเลยบัดนี้
เดี๋ยวตามมาดูนะ
ลูกชิ้นไม่ใส่เหรอ
จะใส่ปะล่ะ
คะ
ใส่ดูเถอะ
สาวป่านนะคะกำลัง
แล้วแต่
ใส่ไหมลูกชิ้น
ทำน้ำยาขนมจีน
ใส่โลดเพราะว่าลูกชิ้นมันก็เหลืออยู่นะ
อันนี้น้ำยาป่าบ่
จ้ะป่า
น้ำยาป่านะคะ
เดี๋ยวผักชีลาวเดี๋ยวค่อยใส่เนาะ
โอ้ย หอมห่วยๆเลยนะคะคุณ FC
จ้ะให้มันเดือดก่อนผักชีลาวใส่
ค่อยว่าจะปรุงแล้วค่อยจะเทลูกชิ้น
ปรุงรส
ได้กินแล้วก็หิวขึ้นมาทันทีเลย
กินเลยนะป้าอ่อน
จ้า
เด็กป้ามากินมันสุกแล้วนี่
รอเดือดก่อนจ้ะรอเอาผักชีลาวมา
อืม อือหือ
เดี๋ยวค่อยทุบแล้วก็ปรุงชีลาว
ผักชีลาวก็ใส่น้ำกันเลยป่ะจ้ะตัวจั่งใด
ลาวไหน เอาไว้กินกับ
อ๋อ เอาไว้กินกับอ๋อ
บางคนก็ไม่กินลาว
บางคนก็ไม่กิน
จ้ะ
เอาไว้กินกับอัน
เนาะ กินกับ
กับขนมจีนเนาะ
ใช่เอาไปเด็ดเด็ดใช่บางคนก็กินบางคนก็ไม่กินเห็นนะ
กินมันฉุนมันหอมดีเด้
แล้วเดี๋ยวเสร็จ
เดี๋ยวเดือดก็เอาเลย
ป๊าดหอมห่วยๆหอมแล้วหอมแล้ว
ปรุงรสเป็นไง หอมแล้วบ่ ขึ้นกินแล้วบ่
ลองชิมก่อน
มาดมกลิ่นโอ้ยมาชิมรสชาติยังไม่ได้ใส่ผงจะไม่ได้อะไรเลย
แต่น้ำตาลน่ะไม่ใส่เพราะข้าวจะไม่ใส่อ่ะ
เออ ผงนัวก็ยังไม่ได้ใส่ รสชาติก็ยังไม่ได้ชิม
ที่การหาได้เลยนะต้องที่สุดละ
เป็นตาแซ่บแต่พ่อพี่น้องเอ้ย
กำลังเดือด
ชิมเลย
ชิมแล้วนะคะ ชิมแล้ว
แซ่บ
จี๊ดจ๊าดเลยใช่ไหม
มันปลาดุก
นั่น
คอยเป็นคนกินจางแล้วก็ว่าพอดีเนาะ
เติมน้ำปลาเอาวะ
มาสิบังดู
ค่ะ
มาซิมมาซิมป้าแตน
พอเชียวพอชิมโน้พอเชียว
คอยได้กินก็หอมห่วยๆแล้ว
บ่ได้ใส่ผงนัวผงเกลืออยู่เด้อ
ใส่หน่อยนึง
กระชายก็น้อย เออ
ป้าแตนจะมาชิมน้ำยาขนมจีนนะคะ
เกลือ
กินร่องท้องไปก้อนก้อนละหดร้านก็คือ
ปรุงรส
จางว่ะ
ปลาแดกน้อย
นั่นแหละเขาว่าปลาแดกน้อย
ปลาแดกน้อย <laughs>
พอใส่ไปหมดกระปุก ถูกต้อง มันต้องนัวนัวปลาแดก
เอาน้ำปลาแดกใส่อีก
ปลาแดกนัว เป็นยังแล้วกะกินได้อยู่
กินดูน่าจะกินจ้า
ใส่เกลือแล้วเมื่อกี้นั่น
ต้องใส่ปลาแดกอีก
เอาน้ำปลาแดกใส่อีกจะได้
พอแล้วพอแล้วปลาแดกพอแล้วต้มเหรอ
บ่
พอแล้ว
พอแล้วบ่
จางจักหน่อยมันเป็นยังหรอ
นั่นแหละปลาร้าต้มมีไหม
อืม
แต่ก็โออยู่
จ้า นี่ป้าปลาร้าต้มนี่ใส่ อีกนี่ใส่อีกพออยู่อ่ะ
ใส่จะได้นัวๆ
ลองใส่เบิ่ง
ใส่หลายๆเพราะว่าน้ำมันเยอะ
น้ำปลาแดกต้มนั้นจังบ่อันนั้น
อืม
เพราะมันผ่านการฆ่าเชื้อแล้ว
นะ ตังล่ะเดี๋ยว
เบิ่ง
เท่าไหร่
ใบผักหอมมันก็หั่นยากกว่านี้ก็ได้ให้ได้ใช้ได้หลายผักหอมนะจังหอม
ใบมะกรูดบ่มีไหม
โอ้ยเอามาโยนใส่เลย
โอ้ไข่เก่าๆอยู่แสดงมัน
อืม
เอาหวานหวานใส่แล้วก็ปรุง
บ่ตวงมันบ่อันนั้นเลย
อืม อืม
โอเคแล้วล่ะ
อืม
ไข่เก่าๆอยู่
โอเคแล้วนะคะป้าแตนว่า น้ำยาป่า
เปื่อยแล้วป่ะ เปื่อยแล้ว ขาไก่นะเปื่อยแล้ว
เปื่อยแล้วจ้า
โอ้เปื่อยเร็ว
โอเคแล้ว
จ้ะเปื่อยเร็วเนาะ
ป้าแตนชิมบอกว่าโอเคแล้ว
บ่ค่อยตวงมันได้ดอกแต่ว่าก็ใส่ได้เผ็ดเผ็ดได้อยู่ ความนัวมาก
ต้องเป็นปลาร้าของบ้านเรา มันเป็นปลาทูมันถึงจะนัว
ป้าดมักนัดอันนี้ก็ผลึกเนาะ
จมูกดีๆมาดมหน่อยสิมันใช่ใบ
คือมันหน่วยใหญ่หน่วยเต๋แท้
เออใช่อยู่
โอ้ยนี่ไปสุโก้
ไหนวีเกอร์ไปเก็บวีเกอร์เห็น
นี่ก็เป็นน้ำนะคะน้ำบุญนะคะน้ำบุญที่คุณ FC นะคะ ได้ทำลงทาน
ป้าไปแต่งชุดสวยก่อนเด้อป้า
วันบวงสรวงนะคะองค์ปู่ปาริจิตนะคะเนี่ยค่ะ
กินส้มตำไปแต่งชุดสวยบ่
โอ้ยไปชุดนี้โอ้เพิ่งขนขยะเมื่อกี้เอง
เหลือเยอะมากเลยนะคะ
เอาไว้ไหนไว้
มาแล้ว
น้ำบุญน้ำบุญ
นี่ไว้ตรงหน้าตู้เย็น นี่แล้ว
โอ้ อื้อหือเต็มหม้อเลย
อุ้ย
ไม่ต้องเอาน้ำใส่ถุงเข้าตู้เย็นไว้
โอ้
ใบมะกรูดไม่มีแต่ว่ามันอร่อยน่าจะอร่อย
อันนี้ใช่หมดเลยนะคะที่คลุมผ้าไว้นี่นะคะน้ำบุญ
ไม่ อันนี้เราใส่ในถังน้ำแข็งได้เด้แล้วก็เอาฝาปิดใส่ไปในถังเลย
โรงทาน เหลือจากงานบวงสรวงนะคะ แล้วหรอบ่ แล้วหรอบ่ <laughs> สองเทื่อบ่
แล้ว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 จ้ะสองเทือ อย่าวิ่งสองเทือนี่
จ้า
5 โลเนี่ย
เหรอ <laughs> จ้า
จ้ะ ขอบคุณหลายๆครับป้าอ่อน อุ้ยเต็มถังหมด
ไม่เป็นไร
ไม่มันยังมาหมดเด้
มันเหลือเยอะเหลือเยอะเหลือเยอะ เหลือเยอะมาก
มากินเนี่ยป้าอันนั้น ป้าอ่อน
จ้าเจ้าเจียน กินอยู่ น้ำยาขนมจีน สามแม่ครัววันเนี้ย ก็มีน้องป่านนะคะแล้วก็
โอ้โหถ้าเป็นปลาทูนะคงจะ
แม่อะไรเนาะ
หมูนาเหรอคะ
แม่นมเปรี้ยว
แม่นมเปรี้ยว
บอกว่าเราบอกว่า
โอ้ยข้าวเหนียวมดอีกอ่ะ
ว่าจะไปกิน
ผมดูสิจัน ช่วยกันหน่อยสักใบสองใบ นะ ป้าก็ไม่รู้ว่ามีใบมะกรูดจุ่มอยู่
แม่นมเปรี้ยวที่ซื้อซองพนัน
ใส่น้ำใส่ถุงไว้ตู้เย็นก่อนก็ได้
แม่นบ่
จ้ะ
แล้วก็
โนนาแม่นมเปรี้ยวนะคะนี่ค่ะ
ตู้เย็นไม่ทันก็เก็บเครื่องไว้ก่อน
มาคอยซื้อน้องเปรี้ยวนั่น
นี่นะคะนี่นะคะอ๋ออ๋อ
บอกน้องเปรี้ยว
จ้าจ้า
ขอยก็เป็นแม่มันขอยก็เลยตั้งชื่อซองว่าแม่น้องเปรี้ยว
อ๋อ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 
น่ารัก
<laughs> โนนาแม่นมเปรี้ยวนะคะ
มาหน่อย มูนิกี้
จ้า
น้องเปรี้ยวมันเล่นน้ำนิกกี้ตั้งหน่อย
อันนี้สิเฮ็ดนั่นน้ำยากะทิบ่
กะทิค่ะจ้า
น้ำยากะทินะคะนี่นะคะ
นี่น้ำยากะทิ สำหรับผู้ที่ชอบกะทิ
อ๋อตั้งน้ำกะทิแล้วก็เอาปลาที่เรานี่ร้อยโคลนโคลนเลยเหรอ
พี่หนูนาเอาไว้ทำพรุ่งนี้นะกะทิ
มันน้อย
หนูนาเอาไว้
ฮะ มันลงแล้วอ่ะ
ลงแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้คั่วจ้ะ
ใส่ตู้เย็นไว้เนาะเรามาอุ่นวันพรุ่งนี้เนาะ
ใส่ตู้เย็นไว้
ขนาดหม้อนี้เรายังบอกเลยว่าจะไปกินนู้น
จ้ะ
ได้กินไม่เห็ด
ใส่ตู้เย็นไว้อุ่นกินวันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เช้าก็ทำเลย
ไม่ใช่พรุ่งนี้ก็มีของกินมาใหม่อีกก็ไม่กินกันอีกละ
พรุ่งนี้ก็ไปซื้อขนมจีนมากินอีก
โอ้โหน่ากินมากเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวต้องชิมสองน้ำเลยนะคะวันนี้
ส่งน้ำเลยเนาะ
ใช่กะทิด้วยแล้วก็น้ำยาป่าด้วยนะคะ เพราะว่าเห็นทำแล้วนะคะน่ากินมากเลย
ปลาดุกเนาะปลาดุกมันตัวใหญ่
จ้าปลาดุกมัน
มัน
มันอยู่แล้วน้ำยาขนมจีนมันเข้าแก๊บกันอยู่แล้วเนาะ
จ้ะ อะไรนะไม่ดีให้โทรบอก เอาเราเอาเครื่องไว้อย่างนี้เก็บไว้เครื่องไว้เลยไหม ไก่ก็ไก่เครื่องก็เครื่องเนาะซุปเปอร์ก็ซุปเปอร์เนาะ มันเย็นแล้วเอาเข้าตู้เย็นเลยเนาะ
ได้ค่ะ
คั่วไว้อย่างเดียว คั่วแล้วใส่ พรุ่งนี้กินใหม่เอ้ยพรุ่งนี้มาปรุง ใส่ตู้เย็นไว้พรุ่งนี้มาปรุงกินใหม่เนาะ
มีผักไหมล่ะพี่หนูนะ
ผักกะกะหล่ำอ่ะพี่ชันนี่แช่ไว้ในตู้เย็น
ถ้าจะใส่ก็ให้มันเย็นก่อนเด้อตู้เย็นเออ
จ้า
แล้วทีนี้เราคั่วสุกแล้วเราก็เอากะทิลงอีกเหรอหรือว่าไง
จ้าต้อง
พูดถึงว่าตามขั้นตอน
อ๋อใช่มันต้องมีน้ำปลาอีกแล้วก็
น้ำปลาร้ามาใส่อีก
เอา เออ
อ๋อ
น้ำมันปลาร้าต้มเราลืมไม่ได้ต้มแล้วตอนนี้
อ๋อ
เราเอาไปทำมันนั้นหมดแล้วเราลืมแยกออก
อ่า
ลืมแบ่งออก
พูดก็ยังพูดป้าออนไม่เคยทำเนี่ยนี่น้ำยา กะทินี่เคยทำแต่น้ำยาป่า
คั่วแต่หัวไว้เฉยๆเอาแต่หัวมันไว้เนาะ
อ่า
พอแล้วเออให้เย็นแล้วก็เอาไปใส่ตู้เย็นไว้พรุ่งนี้มาทำใหม่
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
โอเคค่ะ
ก็โอเคแล้วนะคะ
ค่ะ
หนูดาทำอะไร
ไม่เอาคั่วพริกแกงไว้ หัวน้ำขนมจีน
โอ้ทางนี้ซดแล้วนะคะ
เย็น
มาปะออน
เอาเลยค่ะ ป้าออนก็จะชิมอยู่ หอมเตะหูดังห่วยๆเลย
หอมหอม
หอมมากเลยค่ะ
จ้า
ชอบผักชีลาว
ยัดไฟค่ะ
นี่นะคะ ท่านที่สามก็ท่านนี้นะคะ
ไปมามันอุ่นแล้วจะได้กิน
ท่านนี้เป็นแผนกใบเนื้อปลาเนี่ย
เก็บใส่ตู้เย็นเด้อเด้อ
คุณย่าหนิงนะคะ
อันนี้ใบเนื้อปลาเสร็จแล้วก็สิมากินได้ปะนี้มาป้าอ้อน
จ้า เอาค่ะเอาค่ะ
จัดการเลย จัดการเลยป้าอ้อน นี่
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ